สวัสดีนะคะ สวัสดี สวัสดี FC แฟนช่องแฟนเพจ ทางมหาเฮงม่วนชื่นแล้วก็เจี๊ยบ165 Channel บรรยากาศหลัง สลากกินแบ่งออกไปแตกออกไปพี่น้อง มีผู้ใดโชคผู้ใดหมานสำหรับ 91 ล่างนะคะ แล้วก็097เนาะค่ะเนาะสำหรับ 3 ตัวบน ให้ว่าเข้ากันหลายพี่น้องนะ ของทางทีมงานนะคะเด้อนะ ปูพระธาตุใหญ่พี่น้องนะวันนี้ ตามแนวผู้ใดแตกนะพี่น้อง ปูพระธาตุใหญ่เขาชุดที่แรกพี่น้องนะ เขาชุดมือไปถวายต้นเงินพี่น้องนะ เข้าชุดถวายต้นเงินเห็นไหมนี่ เข้าชุดถวายต้นเงินเด้อพี่น้องเด้อ976ที่พระอาจารย์ ว่าแดงจึงคืนเนาะค่ะเนาะเข้าชุดแรกนะ ผู้ใดมีโชคมีหมานนำบ่ ถ้าใครที่แบบโอ้มักชุดนี้นี่อาจจะ มีโชคเนาะค่ะเนาะ เข้าเต็มๆนะสำหรับปูพระธาตุใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ <coughs> แคปภาพไว้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าวันที่17เพิ่นสิมีงานพี่น้องนะคะมีงาน พิธี พุทธาภิเษกพี่น้องนะคะแม่นอีหลีสำหรับปูพระธาตุใหญ่นะคะเข้าเต็มๆเลยนะคะแต่ว่าเขาชุดที่แรก อันนี้เป็นชุดที่สองมันมีแค่นี้นะคะเนาะสำหรับแนวทางพระอาจารย์นี่ นะ เดี๋ยวสิว่าบ่เห็นเด้อพี่น้องเด้อ นะคะนี่ อันนี้เป็น มือถวายเพิ่นปล่อยมือถวาย กฐิน นะคะ นะเดี๋ยวมีเจี๊ยบจะสรุปให้นะคะใครเข้ามั่งปูพระธาตุใหญ่พี่น้องเต็มเต็มนะคะสำหรับ97ต่อไปพี่น้องรับขาดปัด นะ รับขาดปัด แตกล่างพี่น้องแตกล่างอีกแล้วอีดี19นะ แม่นจริงๆนะสำหรับ รับขาดปัดพี่น้องเขาหลายชุดแล้วก็รับเกาหลีนะรับเกาหลี นี่เห็นว่ารับเกาหลีพี่น้องอยู่ในชุดนี้ตัดชุดนี้เห็นบ่ แต่เพิ่นให้มา2ชุดเนาะสำหรับรับเกาหลีแอดมินเจี๊ยบว่า ถ้าใครตัดนะเพราะว่าแอดมินบ่เขียนมันจะหลายหางให้พี่น้องเขาพิจารณามึงเพิ่นก็มีโชคมีหมานนำพี่น้องนี่นะคะรับเกาหลีแล้วก็ตัวเดียวนะตัวเดียว ตัวเดียวนะตัวเดียวยังไม่หลุดเห็นไหมพี่น้องตัวเดียว อันนี้ขาดปะเพิ่นจับใส่เพิ่นว่า นะแต่ตัวเดียวคือ1นะ เข้าเต็มๆนะพี่น้องนะเข้าเต็มๆเลยสำหรับ ขาดปัดรับขาดปัดนะ ตามชุดนี้แหละพี่น้องนี่ เพราะว่า ออกล่างอีกอีหลีพี่น้อง เพราะแอดมินเจี๊ยบก็ย้ำว่าล่างเนาะค่ะเนาะออกล่างจริงๆนะ นะปู578พี่น้องมือเศร้าดีปู นิมิตว่า รถปูหายนะล่าสุดเนาะค่ะเนาะเก้าทะเบียนรถ921นะคะ ทะเบียนรถ921ปู578พี่น้องนี่ ที่มาล่าสุดของมือนี้ผู้ใดเขาแน่นี่921ทะเบียนรถปู578นะคะเป็นทะเบียนรถปู578ปูวัดป่าอุดรก็เข้านะคะ91นะคะ ปู507นี่91มือเศร้านี่ปู507 91แล้วก็97 794นะพี่น้องที่ว่า เป็นทะเบียนวัดนะเอาน้ำปูมาใส่เป็น79นะพี่น้องจำได้บ่ปู507นะ นี่นี่นี่พี่น้อง นี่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  เอาน้ำปูมาใส่นี่7มี7มี4มี9นี่ปู507แต่ว่าล่าสุดมื้อเช้านี่ที่โทรสายหาทางช่อง นี่เพิ่นว่า915ตัดอยู่ในนั้นล่ะ ออก91จริงๆนะคะออก91อีหลี ในชุดมื้อเช้านี่ก็มีของปู507ที่เขาตัวเดียวหนึ่งของขาดปัดรับเกาหลี91นะที่แตกตอนเช้าเลยแล้วก็ปวดปลาอุดรที่แอดที่มหาเฮงโทรหาเนาะค่ะเนาะ นะคะ อันนี้คือ ชุดมื้อเช้านี่ นะแคปภาพไว้จะได้ตามถึงพี่น้องนะ แต่ว่าก็มีเขามีหลุดแหละพี่น้องนะ ที่สำคัญป้าดพี่น้องอาญะจักสิคือหยังปูบังบดเปิดโตไม่กับทางทีมงานมาเฮงเนาะค่ะเนาะจักคือหยังพี่น้องบ่รู้มีแต่เลขตัวเดียวเบิ่งแล้วงง1 9 9 1 9 9 9ไป9มาอยู่พี่น้อง นะ ตาฝันแม่น พี่มันอยู่ข้างหน้าพี่79คือคู่พี่ตาฝันแม่นเพิ่นฝันเกี่ยวกับรถเพิ่นมันออกคู่นี้พี่น้องมันออกคู่นี้ นะคะ ออกคู่นี้ตาฝันแม่น ต่อไปหมอดูเทวดา อันนี้ก็แม่นเหมือนกัน หมอดูเทวดา นี่เห็นว่าพี่น้อง19หมอดูเทวดานะคะ หมอดูเทวดา1991ตัวเดียว9นี่ตัวเดียวเพิ่นกระแตกพี่น้อง เพิ่นว่าอัน ตัวเดียวก็9อีกแล้วเพิ่นว่านี่ ตัวเดียวก็แตกอีกแล้ว9นะตัวเดียวก็แตกอีกแล้ว9นะคะ ไปพี่น้องน้องบูมนะคะน้องบูมกับยาชุดแดงพี่น้องเข้าเต็มๆเลยนะคะสำหรับ91น้องบูมนะคะน้องบูม กดติดตามไว้เลยพี่น้อง FC ได้แคปภาพไว้นะคะน้องบูมเข้าเต็มๆต่อไป ปูเวศพี่น้องได้ตัวเดียววงกลม189ตัดเอาเลย พระอาจารย์ว่านี่พี่น้องบ้านเลขที่เนี่ยก็มีบ้านเลขที่ผู้มาทำพิธีกับปูเนาะค่ะเนาะเข้าเต็มๆเลยนะคะ ของปูเวศพี่น้อง ทางช่องเดินทางไปเทื่อเดียว นะคะรอติดตามนะคะ มหาเฮงเพิ่นก็ได้เจ้าพี่น้องมหาเฮงนะคะมหาเฮงนี่เพิ่นให้ตะตองหมดผลของเพิ่นนี่มันแตกไปใส่ละพี่น้อง อันเราได้ฝันเป็นจังซี่ละพี่น้อง นี่นะคะ มหาเฮงพี่น้องอันนี้ของแอดมหาเฮงเพิ่นดอก เพิ่นก็หมานอยู่ตัวล่ะ นะ ปูไผ่ใหญ่ เขาชุดที่แรกพี่น้อง ชุดโค้งรุดเนาะค่ะเนาะแต่ว่าชุดแรกนี่วงกลมเลยพี่น้องปูไผ่ใหญ่ นะเข้าชุดแรก นี่ เห็นว่าพี่น้อง อาจจะมีทางคลิปทางเพจจังไหนก็ค่อยรอติดตามน้ำกันเนาะค่ะเนาะ แม่ชีลึกลับ ไม่ว่าเขาร้ายพี่น้องแม่ชีลึกลับนี่ แม่ชีลึกลับ นะ เต็มๆเลยพี่น้อง แม่ชีลึกลับ1991นะ แม่ชีลึกลับ เขากันหลายเลยทีเดียวสำหรับ1991แม่พิน แม่พินพี่น้อง จะคักบ่คักวงกลมพุ่นพี่น้อง เอาแคปภาพไว้เนาะค่ะเนาะ แคปภาพไว้เลยนะ ใครรอชุดไหน นี่ ปูวัดป่าอุดร ปูวัดป่าอุดรนะ เห็นว่าพี่น้องเพิ่นอันนี้มากคนผู้ไทยแต่ชุดที่ทางช่องเดินทางไปแล้วนะ19นี่91พี่น้องอยู่นี่ อยู่ในชุดจับคู่กับมี่นะปูวัดป่าอุดรนะ แคปภาพพี่น้อง เซียนบุรีรัมย์ เซียนบุรีรัมย์แตกทั้ง เกือบไม่แตกสามตัวพี่น้อง นะ เซียนบุรีรัมย์จักสิคือหยังพี่น้อง นะเซียนบุรีรัมย์ท่วงบัลลังก์แล้วพี่น้องนะจักสิคือหยังเกือบไม่แตกสามตัว มันเป็น097เนาะ097เซียนบุรีรัมย์ให้793อยู่นะ794 795อยู่ นะตัวเดียวก็แตกนะคะ ล่างวิ่ง1บนวิ่ง9เซียนบุรีรัมย์นะคะนี่เด้อเซียนบุรีรัมย์บ่มีคลิปมีแต่อยู่ในไลฟ์สดสรุปมื้อเช้านี้นะคะเนาะเข้าเต็มๆเลยนะคะสำหรับเซียนบุรีรัมย์ แล้วก็ ใช่ นี่พี่น้องเปิดย่ำไหนแตกย่ำนั่นพี่น้องบนจีล่างพี่น้องกับพิจารณาเมืองเซียนสุรินทร์อย่าพลาดเด็ดขาดพี่น้องมาให้ หน่อยมากเซียนสุรินทร์พี่น้องนะเซียนสุรินทร์แตกแล้วแตกอีกมีผู้ใดเห็นว่าเซียนสุรินทร์พี่น้องนะ กดติดตามไว้ใส่กระดิ่งแจ้งเตือนจะได้บ่พลาดคลิปเด็ดๆตัวเลขดังๆแนวทางด่วนๆจากทางช่อง เพราะว่า แต่ละหม่องกะเพิ่นให้บ่คือกันเนาะพี่น้องให้พิจารณาเอาผู้ใดตามเจ้าใดเพราะว่าทางช่องกะ ให้เป็นแนวทางเท่านั้น รอบนี้เพิ่นหลุดแต่ว่า รอบหน้าอาจจะเข้าก็ได้เนาะค่ะเนาะ มันก็ไม่แน่นะคะสำหรับทุกๆตัวเลขทุกๆแนวทางเด้อพี่น้องเด้อเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณหลายๆสำหรับ FC แฟนเพจแฟนช่อง ใครเฮงใครปังก็ขอให้รวยๆเฮงๆใครว่าในเฮงกันติดตามไปน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อนะ ขอบพระคุณมากๆสำหรับการกดไลค์กดแชร์ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ